เดี๋ยววันนี้อัดคลิปสักคลิปก่อน เอ้า จะหยิบไมค์กลายเป็นหยิบหูฟังอีก โอ้ ทุกวันนี้ทำงานเยอะจนแบบสรวนไปหมดแล้ว จะอัดวิดีโอ เฮ้ย ทุกวันนี้ก็สรวนไปหมดทุกอย่างแล้วนะ ทำงานเยอะ แทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย เพราะอะไรเหรอ ก็มีคนต้องดูแลเยอะไง ก็คนที่เป็นเสาหลักครอบครัว ไม่มีสิทธิ์จะบอกว่าตัวเองเหนื่อย เครียดนะ แต่ก็ไม่เคยพูดอะไรให้ใครฟัง เพราะว่าการที่เราเล่าปัญหา เล่าสิ่งที่เราเครียดให้คนอื่นฟังอะ เราก็กลัวว่าคนอื่นอะจะเครียดตามเราไปด้วย และทีนี้กลายเป็นว่าเราอะเหมือนเป็นเด็กเก็บกด เป็นเด็กมีปัญหานะ เพราะว่าต้องแบกรับภาระ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่างเลย ไหนจะยังต้องแบกรับความรู้สึกของตัวเองในแต่ละวันอีกอะ ระบายมันออกมาบ้างนะคะ เข้าใจว่าทำงานเยอะ เพราะว่าต้องแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ทางออกนะคะ ที่เราอะจะต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้อยู่คนเดียว ถ้าวันนี้มีเพื่อนคนหนึ่งที่สามารถพูดคุยได้ ก็ทักมาคุยกันได้นะคะ พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อน เพราะอะไรที่มันไม่ชัวร์แต่แนนอินชัวร์นะ